วิธีลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายบนแอปทางรัฐ เริ่มเปิดลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาเป็นต้นไป ลดรายจ่ายคนไทยใช้ได้ทุกคน ไม่จำกัดสิทธิ์เฉพาะผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้น ไม่มีวันปิดลงทะเบียน ไม่ต้องรีบลงทะเบียนตั้งแต่วันแรก มาดูวิธีลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายบนแอปทางรัฐได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายบนแอปทางรัฐ ให้ท่านเปิดแอปทางรัฐ และเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย หากเข้าสู่ระบบแล้วจะมีชื่อของท่านอยู่มุมบนขวามือ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครแอปทางรัฐ ท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครแอปทางรัฐได้จากลิงก์ใต้คลิป กดที่แบนเนอร์ลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย จากนั้นกดอนุญาต หน้าจอจะแสดงข้อมูลการลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย หลังจากอ่านครบถ้วนให้กดถัดไปเรื่อยๆ ในกรณีที่ผู้สมัครอายุไม่ถึง สิบ ขวบ จำเป็นต้องยืนยันตัวตนเพิ่มเติม ณ จุดบริการของ บี ที เอส ศึกษาข้อกำหนดและเงื่อนไขความเป็นส่วนตัว แล้วกดทำเครื่องหมายถูกที่ช่องข้าพเจ้ายอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นกดยอมรับ กดอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลที่ตั้ง แล้วกดอนุญาตในระหว่างใช้งานแอป เริ่มต้นผูกบัตรที่คุณต้องการใช้งาน โดยคุณสามารถผูกบัตรไว้ได้ทั้งสองบัตร ได้แก่บัตร Rabbit ที่มีฟังก์ชัน เอ บี ที แล้วเท่านั้น และบัตร อี เอ็ม วี Contactless ที่มีสัญลักษณ์ Contactless เช่น บัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรเติมเงิน บัตรที่ใช้ในการผูกในครั้งนี้ ชื่อของคุณและชื่อผู้ถือบัตรต้องเป็นชื่อเดียวกันด้วย วิธีผูกบัตร Rabbit กดที่ผูกบัตร Rabbit กรอกข้อมูลของบัตร Rabbit เพื่อลงทะเบียนได้แก่เลขประจำตัวประชาชน เลขบัตร Rabbit กรอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของคุณแล้วกดผูกบัตร Rabbit กดยืนยันการผูกบัตร Rabbit ระบบจะทำการยืนยันบัตรของคุณ กรุณารอสักครู่ กรณีผูกบัตรสำเร็จ จะแสดงข้อความเปิดสิทธิการเดินทางสำเร็จ กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกบัตรได้เนื่องจากณเวลาที่ผูกบัตรมีผู้ใช้งานระบบจำนวนมาก กรุณาลองใหม่อีกครั้งในภายหลัง กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกบัตรได้เนื่องจากเลขบัตร Rabbit ไม่ถูกต้อง ขอให้ตรวจสอบเลขบัตรและกรอกข้อมูลใหม่อีกครั้ง กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกได้เนื่องจากชื่อในบัตรไม่ตรงกับชื่อของคุณ กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกบัตรได้เนื่องจากบัตรของคุณยังไม่มีฟังก์ชัน เอ บี ที กรุณาเพิ่มฟังก์ชัน เอ บี ที ได้โดยการผูกบัตรกับ Rabbit Wallet ที่แอป My Rabbit หรือผูกกับ ไลน์ Pay หรือติดต่อสถานีรถไฟฟ้าทุกสถานี กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกบัตรได้เนื่องจากบัตร Rabbit ของคุณยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตน สามารถยืนยันตัวตนบัตร Rabbit ของท่านได้ที่แอปพลิเคชัน My Rabbit หรือณจุดให้บริการ บี ที เอส วิธีผูกบัตร อี เอ็ม วี Contactless กดที่ผูกบัตร อี เอ็ม วี Contactless กรอกข้อมูลของบัตร อี เอ็ม วี Contactless เช่นบัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรเติมเงิน และที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของคุณ แล้วกดผูกบัตร อี เอ็ม วี ผู้ออกบัตรบางธนาคารจะตัดเงิน หนึ่ง บาท เพื่อยืนยันสถานะบัตรตามมาตรฐานความปลอดภัย จากนั้นจะทำการคืนเงินตามรอบระยะเวลาของแต่ละธนาคาร โดยผู้ใช้งานสามารถเดินทางใช้สิทธิ์ได้ตามที่รัฐบาลประกาศกำหนด กดยืนยันการผูกบัตร อี เอ็ม วี Contactless ในกรณีที่บัตร อี เอ็ม วี Contactless นี้เคยลงทะเบียนกับบุคคลอื่นแล้ว กรุณาเลือกใช้บัตรใบใหม่ที่เป็นชื่อคุณ ระบบจะทำการยืนยันบัตรของคุณ กรุณารอสักครู่ จากนั้นระบบจะให้คุณกรอก โอ ที พี เพื่อยืนยันการผูกบัตร ผู้ออกบัตรบางธนาคารจะตัดเงิน หนึ่ง บาท เพื่อยืนยันสถานะบัตรตามมาตรฐานความปลอดภัย จากนั้นจะทำการคืนเงินตามรอบระยะเวลาของแต่ละธนาคาร โดยผู้ใช้งานสามารถเดินทางใช้สิทธิ์ได้ตามที่รัฐบาลประกาศกำหนด กรณีผูกบัตรสำเร็จ เปิดสิทธิ์การเดินทางสำเร็จ กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกบัตรได้เนื่องจากณเวลาที่ผูกบัตรมีผู้ใช้งานระบบจำนวนมาก กรุณาลองใหม่อีกครั้งในภายหลัง กรณีผูกบัตรไม่สำเร็จ ไม่สามารถผูกบัตรได้ เนื่องจากรายละเอียดบัตร อี เอ็ม วี Contactless หรือ โอ ที พี ที่คุณกรอกไม่ถูกต้อง กรุณาตรวจสอบและกรอกรายละเอียดใหม่อีกครั้ง เมื่อยืนยันเสร็จเรียบร้อย ระบบจะทำการผูกบัตรและแสดงสถานะของคุณ ในกรณีที่คุณต้องการยกเลิกหรือเปลี่ยนบัตรที่ผูกไว้บนแอปทางรัฐ กรุณาติดต่อณจุดที่ให้บริการที่กระทรวงคมนาคมกำหนด หลังจากที่ผูกบัตรเปิดสิทธิ์การใช้งานแล้ว คุณจะสามารถเริ่มต้นใช้สิทธิ์การเดินทางได้ตามประกาศที่รัฐบาลกำหนด คุณสามารถดูประวัติการเดินทางของคุณได้ที่ปุ่มสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จะแสดงสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายบนแอปทางรัฐ รัฐบาลเริ่มเปิดลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาเป็นต้นไป ไม่จำกัดสิทธิ์เฉพาะผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้น ไม่มีวันปิดลงทะเบียน ไม่ต้องรีบลงทะเบียนตั้งแต่วันแรก สิบ เส้นทางสายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายมีเส้นทางดังต่อไปนี้ เส้นทางที่หนึ่ง รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้ม สถานีต้นทางสนามกีฬาแห่งชาติ สถานีปลายทางสถานีบางหว้า เส้นทางที่สอง รถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อน สถานีต้นทางคูคต สถานีปลายทางการเคหะ เส้นทางที่สาม รถไฟฟ้าสายสีทอง สถานีต้นทางกรุงธนบุรี สถานีปลายทางคลองสาน เส้นทางที่สี่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีต้นทางลาดพร้าว สถานีปลายทางสำโรง เส้นทางที่ห้า รถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีต้นทางศูนย์ราชการนนทบุรี สถานีปลายทางมีนบุรี เส้นทางที่หก รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ได้แก่สถานีท่าพระ สถานีเตาปูน สถานีหลักสอง เส้นทางที่เจ็ด รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีต้นทางคลองบางไผ่ สถานีปลายทางเตาปูน เส้นทางที่แปด รถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม สถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพ สถานีปลายทางสถานีรังสิต เส้นทางที่เก้า รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน สถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพ สถานีปลายทางสถานีตลิ่งชัน เส้นทางที่สิบ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ สถานีต้นทางสถานีพญาไท สถานีปลายทางสถานีสนามบินสุวรรณภูมิ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ